ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผม ยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ ว่าไงพี่น้องเนี่ย โอ้โหมาเปิดสายก็ไอเลยครับขอโทษ ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วย ตัวเช้าเราก็ไอเลยอ่ะก็ บ่อะไรยังครับพี่น้องครับไปกันเลยวันนี้เราก็อยู่กับ Shaolin Soccer นะผู้ชมนะเราก็จะเป็นที่เป็น5 บาทเลยก็แล้วกันเย้าไป นะก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมมาพักผ่อนใจกับยาจกของเราได้อีกเช่นเคยนะพี่น้องนะ โอ้ย อาการก็ยังไม่ดีขึ้นนะท่านผู้ชม จะรอดไหมเนาะกูเนี่ย ฟันก็มาปวดอีกโอ้ย มีแต่เรื่องทุกข์มาบอกพี่น้องฟัง จะมันเป็นจังได้ โอ้ย มาดูกันว่าวันนี้เราจะรอดจะร่วงจะอะไรยังไงไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวนะโอ้ย ก็อีกเช่นเคยนะพี่น้อง ไม่ว่าหลายนะพี่น้องนะปวดแข้ว ปวดฟันจริงนะท่านผู้ชม ผมอาจจะไม่ค่อยพูดเยอะเท่าไหร่นะท่านผู้ชมนะ ขนาดเป็นขนาดนี้ผมยังมาทำเพื่อท่านผู้ชมเลยนะท่านผู้ชมนะอุ้ยมาเรียบร้อยโอ้โหกำลังจะพูดเลยยังไม่ได้พูดเลยโอ้โห มือกูไปโดนหาเลย ได้ฟรีเกมทั้งนั้นนะ เอามาดิครับเราก็จะไปที่เอาพี่คิวหนาเหมือนเดิมนะ พี่คิวหนาดีสุดละจริง นะ เปิดฉากมาได้ดี เราแบบเต็มๆแบบเต็มๆ แบบเต็มๆโอ้โหมันไม่เต็มว่ะ คำสุดท้ายว่าไง ว่าไงโอ้โหเรียบร้อยฮะโอ้ย มันเข้าเร็วมันก็จะไม่จ่ายกูบ้างเหรอ ถ้าผมปวดขนาดนี้ผมยังมาทำเพื่อท่านผู้ชมไหม โอ้ยคนละไลค์คนละแชร์คนละไลค์คนละ subscribe เองนะท่านผู้ชม เพื่อคน ป่วยๆคนนี้เถอะ <laughs> ป่วยจริงโอ้โหหลายวันละใช่ไหม ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บมา เกมนี้ถ้าได้เข้าฟรีเกมแล้วเข้าไหลนะท่านผู้ชมเข้าบ่อยมากจริง อยากจะบอกอีกสักครั้ง ว่ามันเข้าดีจริง เวลาได้เข้าแล้วแม่งเข้าติดกันเลยจริง เข้าดีแต่ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ <laughs> แต่ก็ยังมีหวังกับเขาอยู่ตอนนี้ ไปเรื่อยๆ โอ้โห พอมึงมาเต็มมือเสือกไม่มาตัวแปลกๆสักตัวเอ้า เรียบร้อยโอ้โหกูกำลังจะบ่นเลย มันว่าอย่าเพิ่งบ่นเดี๋ยวฟรีเกมก็ให้มางั้นโอ้โห ไปอย่างฮะ ทิปปี้คิ้วหนาเหมือนเดิมแม่ ผมบอกแล้วเข้าทุกลุ้นแล้ว เพิ่งเปิดมาสองก็เข้ากันเลยทีเดียว โอ้ยได้การนะพี่น้องผมบอกแล้วว่าไงเป็นไงท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะเข้าดีเข้าดีมากเลย <laughs> อาชีพหายแล้วโอ้โหเหลือหมุนสุดท้ายแล้วกู เอาเรียบร้อยฮะโอ้โหฟรีเกมนี้กูได้มา2 บาทไอชิบหายเอ้ย มันก็จะเกลือเกิน จะไม่จ่ายกูหน่อยแล้วอุตส่าห์เข้าฟรีเกมทั้งที โอ้โห มึงนี่หนอ เอา คลิกเดียวฮะโอ้โห มากูเล่นพี่ทองเลยก็แล้วกัน มึงเข้าบ่อยนี้กูเล่นพี่ทองเลยมา โอ้โหคลิกเดียวฮะเมื่อกี้คลิกเดียวเลย ต่อด้วยติดต่อกันด้วยเมื่อกี้โอ้โหแม่งเอาเรื่องว่ะ มึงจะบ่อยเกินไปละ โอ้โหฟรีเกม แต่มึงไม่จ่ายกูเนี่ย โอ้โหทีเดียว มาเปล่าโอ้โหเรียบร้อยฮะ พี่ทองนี่ลุ้นเข้ายากจริงๆว่ะ ถ้าเข้าก็คือปังเลยนะแต่มันหมุนน้อยว่ะรอบหมุนมันน้อย โอ้โหเมื่อกี้กะจะเข้าก็เข้าเลยโอ้โหเงือแตกแหละโอ้โหงงตาแตกเลย แต่มันไม่จ่ายนะพี่มันเข้าเร็วจริงอะแต่มันไม่จ่ายว่ะ ตอนนี้คืออาการไม่ไหวแล้ว <laughs> ปวดฟันละ ถึงไม่มาเลยเว้ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหชิบหาย โอ้โหพอมึง เปลี่ยนตัวให้มึงก็เสียไม่มีตัวมาให้เปลี่ยน อ๋อมาหรือเปล่ารุ่นนี้เอ้าโอ้โหมึงเข้าบ่อยเกินไปละไอ้สัตว์ จริงเข้าบ่อยจริงผมบอกแล้วถ้ามันเข้าบ่อยจริงแต่ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับมันจะจ่ายหรือไม่จ่ายอีกทีหนึ่งนะ โอ้โหถ้ามึงจ่ายกูทุกไม้เนี่ยกูระเบิดเถิงแล้วตอนนี้ โอ้โหเกือบเต็มแต่สุดท้ายไม่มาโอ้โหแม่งโคตรเสียดายเลยป่ะ กูจะได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้เรียบร้อยแล้วโอ้จงจ่ายกูน้อยจังวะ ทีเกมนี้เราก็ได้มาที่57 บาทเองโอ้โห หัวร้อนแล้วกูตอนนี้ยิ่งปวดฟันไงสัตว์ <laughs> โอ้ตาย โอ้ชิบหายเลย อยากจะเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนแค่เนี้ย เงียบกริบเลยฮะ พอกูไม่พูดมันก็เงียบเลยโอ้ยสัตว์เอ้ย กูก็ยิ่งปวดฟันอยู่ไอ้เหี้ย <laughs> มึงเงียบจังวะ โอ้โหชิบหายแล้ว ไม่รู้ว่าจะรอดเปล่าท่านผู้ชมนะโอ้ย ตามเราก็ค่อยว่ากันใหม่นะตอนนี้ปวดฟันมากเลยตอนนี้ <laughs> ถ้าใครสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ เอ้ามาหรือเปล่า โอ้โหถ้ามึงมาเนี่ยกูเวอร์เกินละไอ้สัตว์ ก็จะมาทุกลุ้นเลยอะ แต่ตอนนี้มึงไม่มากูเจ๊งแน่ ดูเพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชม ชิบหายแล้ว โอ้ กูว่าไม่น่ารอดว่ะ อือหือ อือหือ โอ้ มือลั่น โอ้ย อ้าว ก็เรียบร้อยนะท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ ไว้กลับมาแก้มือใหม่นะท่านผู้ชมนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับท่านใดที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ